สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้วันศุกร์ เราก็มาเรียนต่อจากเมื่อวานเนี่ยนะคะ เมื่อวานเราค้างอยู่ที่สำรวจชื่อตนเอง ชื่อเพื่อนว่าชื่อใครมีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางบ้าง แล้วเขียนชื่อตนเองหรือชื่อเพื่อนลงในสมุดนะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้กันต่อ อย่างที่เราเรียนไปแล้วว่าวรรณยุกต์มี4รูปด้วยกันนะคะ ก็คือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา เน้นให้เห็นชัดๆนะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวานะคะ ต่อไป วรรณยุกต์มี4รูป แต่มีเสียงอยู่5เสียงด้วยกันนะคะ ซึ่งได้แก่ เสียงสามัญ นะคะ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา นะคะ วรรณยุกต์มี5เสียง เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา เรามาทบทวนการผันวรรณยุกต์กันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อทบทวน กอากา กาไม่เอกกา กาไม่โทกา กาไม่ตรีกา กาไม่จัตวากา อ่านเป็นคำว่า กา กา ก้า กา กา ต่อไป จา จออาจา จาไม่เอกจา จาไม่โทจ้า จาไม่ตรีจ้า จาไม่จัตวาจ๋า จา จา จ้า จ้า จ๋า ต่อไปนะคะ ดา ดออาดา ดาไม่เอกดา ดาไม่โทด้า ดาไม่ตรีดา ดาไม่จัตวาดา ก็จะเป็น ดา ดา ด้า ดา ดา ต่อไปตา ตออาตา ตาไม่เอกตา ตาไม่โทต้า ตาไม่ตรีตา ตาไม่จัตวาตา ตา ตา ต้า ตา ตา ต่อไปบา บออาบา บาไม่เอกบา บาไม่โทบ้า บาไม่ตรีบ้า บาไม่จัตวาบา บา บา บ้า บ้า บา ต่อไปปา ปออาปา ปาไม่เอกป่า ปาไม่โทป้า ปาไม่ตรีป้า ปาไม่จัตวาป่า <coughs> ปา ป่า ป้า ป้า ป่า <coughs> ขอเริ่มใหม่นะคะ ปา ปาไม่เอกป่า ปาไม่โทป้า ปาไม่ตรีป้า ปาไม่จัตวาป๋า ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า ต่อไป อา ออาอา อาไม่เอกอา อาไม่โทอา อาไม่ตรีอา อาไม่จัตวาอา อา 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 เรามาดูว่าการผันอักษรกลาง หลักการผันวรรณยุกต์อักษรกลางเมื่อผสมกับสระเสียงยาว จะผันวรรณยุกต์ได้ครบ5เสียงนะคะ เรามาอ่านคำกันนะคะ ไก่ ปลอง จาน ดู เด็ก ชฎา อันนี้เน้นที่พยัญชนะต้นนะคะ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ดอชฎา ต่อไป ตา บัว บ้าน ปาก อ่าง อวน อันนี้ก็เช่นกัน เน้นที่พยัญชนะต้น นะคะเน้นดูรูปนี้ เขียนคำจากภาพที่มีพยัญชนะอักษรกลาง มันเป็นภาพไก่นะคะ นี่นะคะ ภาพไก่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนตัวพยัญชนะกอไก่ลงไป ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นรูป ไข่ก็เขียน อะไรดีล่ะคะ ไข่ขอไข่ไม่ใช่ มันคือจานไหมคะ มันแบนๆดู เหมือนไข่เจียว มันคือจานนะคะ ต่อไปอันนี้มันคืออะไรเอ่ย มันคือชฎานะคะ ก็เขียนเป็นดอชฎานะคะ นี่คือตัวอย่าง ชฎาก็ดอชฎา อีกอันนึงก็คือตอประตักก็ใส่ตอประตักลงไปแบบนี้ นะคะ ดูตามไปนะคะ เริ่มใหม่อีกนิดนึง อันนี้ดอเด็กก็ใส่ดอเด็กลงไป อันนี้ตอเต่าก็ใส่ตอเต่าลงไป อันนี้ปอปลา รูปปลานะคะใส่ปอปลา อันนี้บอใบไม้ อันนี้ออ่างรูปอ่างก็ใส่ออ่างลงไป แล้วก็จะเริ่มใหม่อันนี้เมื่อกี้โดนลบไปนะคะ กอไก่อันนี้จอจาน นะคะ อันนี้ดอชฎา นี่ ต่อไปก็ตอประตักนะคะ แล้วก็จะได้อักษร กลาง นี่นะคะกจดตดต อันนี้สลับกันนิดนึงบปอ มีทั้งหมด9ตัวด้วยกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ดูต่อไปนะคะ สรุป นะคะอักษรกลางมีกี่ตัว ให้นักเรียนลองยกตัวอย่างคำที่อยู่ในอักษรกลาง วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรที่ใหม่บ้าง เรามาสรุปกันนะคะ ว่าอักษรกลางมี9ตัว ซึ่งได้แก่ก จ ด ต บ ปอ ด ต นะคะอักษรกลางผันได้5เสียง นะคะจะเป็นอักษรกลางที่ผสมสระเสียงยาวนะคะนักเรียนถึงจะผันได้5เสียงนะคะ คราวต่อไปก็เป็นอักษรสูง นะคะสำหรับ การนำเสนอเข้าใจอักษรกลางตอนที่2ก็มีเท่านี้นะคะถ้านักเรียนสงสัยนักเรียนก็พิมพ์คำถามมาในไลน์ได้นะคะ ไลน์ของกลุ่มป.1 นะคะ หรือจะโทรศัพท์มาถามก็ได้ นะคะจากใบงานที่คุณครูแจกไปเรียนสามารถโทรมาถามได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ